มันก็คนเต้นมันก็ยังเป็นผมอยู่ครับ คนไปเต้นคงไม่ใช่พี่เจ <laughs> ในวันเสาร์ที่ไปเต้นก็คงเป็นผม ดังนั้น ผมก็ทำได้อย่างเดียวคือตั้งใจซ้อมทำท่าให้มันได้ ให้มันดู ไม่ตลกจนเกินไป แล้วจะไปโดนคอมเมนต์อะไรก็ ค่อยว่ากันครับ
อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยง ไปเลยไป ไปเลยไป ไปเลยไปให้เธอคอยดูแล ไปเลยไป ใจงอแง ตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจ ไปเลยไปเอาไปเลยไปไปไปเลยไปให้เธอคอยดูแล ไปเลยไปเอาใจงอแงมันเลยตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจ
5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคอันหนูล็อกอันนี้พี่ด้วยเนาะ
ครับ
ลองอีกทีนะ5 6 7 8 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 6 7 8แล้วก็เข้า1 and 2 and 2 and 3 and 4 pas de bourrée 5และ6 7และ โอเคนี่8ที่2แล้วเนาะ8ที่3ต่อเลยมะ
ครับ
5และ6 7และ8เตะเท้า and 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8ที่3 8ที่4เหมือนเดิมอ่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8แล้วก็เข้าร้อง
ตาต่อตากับเธอ เจอคราวนี้ตัวต่อตัว
ชอบชอบท่าครับชอบท่าที่ ครูเขาคิดให้ฮะ
เช้าไม่กลัวไม่กลัวกลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ตักตัก โอเคอ่ะอีกทีนะ5 6 8แอนเช้าไม่กลัวไม่กลัวกลัวจะไม่เช้าแอนเช้าแค่ไหนก็ไหว พักพัก เดิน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 แล้วก็พวกนี้ก็จะเข้ามาถ่ายรูป เมามาก7 8อ่ะแล้วก็เซตที่3เซตที่3คือเตะเท้าแต่ว่าแอน โดด อ่ะ อันนี้คือเซตของเรา ไป
เช้าไม่กลัวไม่กลัวกลัวจะไม่เช้า
ครับ
เช้าแค่ไหนก็ไหว
ขาขาขา
ขอมือน้อยแค่นั้นก็คงไม่
แต่ว่าเหนื่อยมากฮะ <laughs> ร้องร้องลองร้องไปแล้วเต้นไปไม่ไหวฮะตอนท้ายๆต้องฟิตเยอะๆครับ
5และ6และ7และ8 1ฮึบ โดด up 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 เด็ก up รักกันไหม
รักกันไหม
ไม่เป็นไรรักกันไหม หัวใจ หัวใจ ฉันอยาก
เสนอ
เสนอ หัวใจฉันอยากเสนอ เออเออเอออันนี้ไปรอแต่ เธอรอแต่เธอชิดเท้าเข้ามา อ่ะอีกทีหนึ่งนะ5 6 7ไปรักกันไหม หัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอ โอเคข้าชิดรอแต่เธออะไร
เมื่อไรถึงจะ
เอาส้นไปเมื่อไรจึงจะสนองใช่ปะ คำว่าไรเมื่อไรจึงจะสนอง
เมื่อไรถึงจะสนอง
อ่าฮะแล้วก็ชิดตา ตา เอาเราอีกทีนะ5 6 7ไปรักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนองตาตาเก่งมากฮะต่อนะ
ถ้าก็ โอเคครับคือไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย คือครูลูกตายังใจดีครับคือยังไม่ให้ท่าแบบโหดๆมาก
ไปแล้วก็1 2 3และ4อันนี้ยกศอกไว้เอามือเอากำปั้นชนกันไว้ มันจะเป็น9ชิด9ชิด9 9ชิด9ชิด9 2 3และ4 5 6 7และ8ถือว่าถูก
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ก็รอแต่เธอเมื่อไรจึงจะสนอง รักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตาจองจะให้ลองลองลองก็คงจะรู้รู้รู้ ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น
เข้าออกเข้า ออกเข้าออกเข้าออกโอเค เอาจากฉันชวนมากัดก้อนเกลือ5 6 7ไปฉันชวนมากัน ก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อ รับรองหัวใจดีดึงเลี่ยมทองถ้าหากนายห้องก็คงจะเห็น ถ้า หาก เราก็คงจะเห็น ซ้ายแต้วแต้วมอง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 เขาหน่อย
ดูเป็นลูกเล่นของเพลงไปเลยอะไรเงี้ย ก็โอเคครับ
ชวนมากัดก้อนเกลือ
ก็เดี๋ยวเนี่ยกำลังฝึกให้มันลงตัวอยู่ครับคือเต้นยังไงมันก็ดูไม่ค่อยลงตัว
ไป
ถ้าหาก ก็คงจะเห็น
เอาไมค์กระแทกหน้าพี่เขาไปเลยลูก